รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะครับ เป็นยี่ห้อ Panasonic โมเดล อาร์ เอ็กซ์ เอส เอส ยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ Auto Reverse นะครับ กลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ หูฟังสปกตินะฮะ เป็นระบบสตูดิโอนะครับ ใช้ไฟได้ใช้ถ่านได้ มีสายไฟแถมให้พร้อมใช้ สายไฟยี่ห้อ Panasonic ตรงรุ่นนะครับ เป็นสายไฟแท้ของ Panasonic เลยนะครับ ใช้ถ่านเบอร์ C หกก้อนใช้งานได้ปกติทดสอบไปเรียบร้อยนะฮะ ทางฐานสะอาดเอี่ยมนะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นของบ้านเรา เป็นไฟ สองร้อยสิบ โวลต์บ้านเรานะครับ เริ่มต้นก็เสียบสายไฟด้านข้างนะฮะ ตัวนี้จะเป็น volume นะครับ ไมค์ volume โทน ปรับเสียงแหลมนะ ฟังก์ชันอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ ขวาสุดนี่จะเป็นเทปบวกวิทยุเวลาตอนอัดนะครับ ซึ่งซึ่งแนะนำให้เล่นแค่สองฟังก์ชันก็คือเทปกับวิทยุตรงกลางนะครับ ขวาสุดจะเป็น เอ เอ็ม ระบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Stereo นะครับ อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ มีสถานะไฟบอกนะครับ เนี่ยเวลาไม่เจอคลื่นจะไม่มีไฟ พอเจอคลื่นจะมีไฟนะครับ
คุณสมบัติช่วยฟื้นฟูดวงตาจากปัญ
อันนี้ เอ เอ็ม นะครับเลื่อนมาอันที่สองจะเป็น เอฟ เอ็ม ธรรมดา ซ้ายสุดจะเป็น เอฟ เอ็ม Stereo นะครับ
ยี่สิบ ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้าที่สยามคันทรีคลับพัทยาโอคอร์สจังหวัดชลบุรี
เราได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะหน้าปัดหนึ่งร้อยแปดนะหนึ่งพันหกร้อยกิโลเฮิรตซ์นะครับ
พร้อมร่วมกิจกรรมออกรอบเล่นกอล์ฟแมตช์พิเศษกับ
ทดสอบอัดนะอาจจาก
ดี เจ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้านำโดยป๋าแป๊ะที่สนามเซนต์แอนดรูว์
วิทยุลงเทปกด play บวก record นะครับ
สองพัน กอล์ฟคอร์ส พบกับงานเลี้ยงยามค่ำคืนสุดประทับใจ
ตัวนี้เป็นฟังก์ชันเสียงนะครับ
พักโรงแรมเซนต์แอนดรูว์เรสซิเดนซ์ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้สนใจชมกอล์ฟแอล
โทนทุกอย่างปรับได้ปกติหมดนะครับ
พีจีเอ Thailand ชิดติดขอบสนาม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง
เครื่องมีรอยบ้างนะครับ ลำโพงมีรอยบ้าง เป็นรอยลอกนะเป็นข้อมือสองดราม่านะครับ
หรือทางเพจ Facebook เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ร้อยจุดห้าคือ
เลื่อนมาขวา ไหลซ้ายสุดจะเป็นเทปก็ขวาก็ซ้ายกับขวาเต็มระบบนะ สายพานใหม่นะครับตัวนี้
แลนด์ชิดติดขอบสนามสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้จากวิทยุนะครับ
ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สอง หรือทางเพจ Facebook เอฟ เอ็ม เก้าสิบ
ต่อไปฟังก์ชันเทปนะฮะ ระบบ reverse นะครับ เวลาม้วนหมดนะฮะ ม้วนหมดจะกลับอัตโนมัตินะครับ มีให้เลือก ตัวนี้ไม่มีตัว stop นะ จะมีให้เลือกกลับหนึ่งรอบ กับกลับตลอดเวลานะครับ กลับหนึ่งรอบก็คือยูเทิร์น ตลอดเวลาก็เป็นวงกลม ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว reverse ด้วยมือนะครับ สังเกตไฟนะนะครับ เนี่ย เวลามันกลับนะครับ นี่ reverse ด้วยมือ สังเกตไฟ อันนี้เวลากดนะครับ reverse ด้วยมือ auto detect นะฮะ นี้อันนี้ auto reverse เองนะครับ เนี่ยฮะ นะครับ <coughs> reverse ตลอดเวลาข้างบน อันนี้ reverse ด้วยมือนะครับ ทดสอบฟังระบบเทปนะครับ เสียงดีมากนะครับตัวนี้
瞳閉じれば聞こえる声よ、私は会いたいあの人に。夢
อันนี้ reverse ด้วยมือนะครับ
消えるまで一人見つめよう。あ聞こえる声よ、私は会いたいあの人に。
โอเคนะครับก็ซ้ายก็ขวาระบบพอสทุกอย่างเต็มระบบเลยนะครับ นะฮะโอเคครับจบการรีวิวขอบคุณครับ